สวัสดีครับ วันนี้ขอแนะนำที่หนึ่งแปลงครับ ที่ประมาณสองไร่กว่า ข้างหน้า เป็นคลองชนประทาน เป็นคลองสระบัวน้ำใสครับ มีสะพานข้ามไปตลาด เป็นที่ติดถนนเลียบคลองชลประทานเป็นทางลาดยาง ฮะ ที่ตรงนี้ไม่ห่างไกลจากชุมชน เนื้อที่สวย บริเวณกว้าง มีบ้าน ให้สามหลัง เดี๋ยวเราไปดูที่กันนะครับ ตรงนี้เป็นซุ้มไว้นั่ง ทานข้าว หรือนั่งเล่น กินลมชมวิวได้นะครับ ตรงนี้เป็นทางเข้าครับ ทางเข้าจะมองเห็นสระบัว ทั้งซ้ายขวา ทางเข้าเป็นคอนกรีต อย่างดีครับมาตรฐาน มีถนนเลียบคลองชลประทานเป็นทางลาดยาง ถนนเส้นนี้ไปออกทางสายใหญ่ใช้ระยะ ทางประมาณหนึ่งกิโลเมตร สะพานอันนี้ข้ามฝั่งไปก็จะเป็นหมู่บ้าน ครับผม สนใจโทรมาได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด หก เก้า สาม สาม ผมชื่อนกครับ นี่เป็นทางเข้าครับซุ้มจามจุรีโอ้ยโทษฮะ ซุ้มเฟื่องฟ้าครับ มีทางเดินเข้าบ้าน รถยนต์ก็เข้าได้นะครับ ปลูกถั่วพูไว้ครับเก็บกินได้ เก็บทานได้ฮะทำน้ำพริกอย่างเดียวพอ อันนี้เป็นบ่อเลี้ยงปลาครับ เจ้าของที่แกขุดเอาไว้เลี้ยงปลาไว้ดูเล่น บ่อนี้เพิ่งจะวิทย์ไปนะครับ น้ำถ่ายเทสะดวก เห็นฝั่งนู้นจะเห็นเป็น ห้องน้ำเก่า แล้วก็มีบ้าน อีกหนึ่งหลังแล้วก็ตรงนู้นอีกหนึ่งหลังและตรงนี้เป็นหลังคาสีแดงนี่เป็นบ้านที่ป้าแกอยู่ครับ เดินไปดูบ้านป้ากันนะครับ สระนี่กว้างมากฮะเลี้ยงปลา ได้สบายสบาย ตรงนี้ไม่ค่อยมีคนรบกวน ข้างที่ก็มีบ้านคนอยู่ อย่ามองก็ไม่ห่างไกลมากฮะ เห็นที่กำลังถมข้างๆมีคนเขามาซื้อไว้จะทำเป็น บ้านสวนเหมือนกัน นะฮะตรงนี้ป้าแกก็ขุดไว้ปลูก มะเขือ ปลูกอะไรของแกไว้กิน เองไว้กินเอง ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ นี่ครับบ้านป้าแก แกใช้ชีวิตอย่างพอเพียงสุขสบายของแก ยามบั้นปลายชีวิตนะครับ หลังบ้านแกก็จะมีบ่อ อีกหนึ่งบ่อ ซึ่งเป็นบ่อ เดียวกับบ่อหน้าบ้าน น้ำถ่ายเทสะดวกฮะ เพราะข้างที่มีคลองชลประทานส่งน้ำ เข้ามาถึง ทั้งคลองน้ำทิ้งคลองน้ำเข้า อันนี้เป็นประตูหลังบ้านครับ เนี่ยฮะหลังบ้านแก ก็ ติดยัน สุด ต้นมะม่วง ที่เห็นนะฮะ ก็จะมี บ่อ ข้างท้ายอีกหนึ่งบ่อ อันนี้เป็นทางออกมาด้านข้างบ้าน มีสะพาน อ่านี่ปลาสลิดนี่แถมครับ
สะพานมาตรฐาน ข้ามได้เลย
สะพานนี่มาตรฐานนะเดินข้ามได้เลยครับซ้ายขวา อันนี้เดี๋ยวจะพาไปรู้จัก ป้านีครับ สาวงามแห่งบ้าน ตลาดนัด ใช่ไหมป้านีตรงนี้เขาเรียกตลาดนัดนะ
เออตอนเนี้ยตลาดนัด
ฮะ ที่มันเท่าไหร่นะสองไร่กว่าสอง
สองไร่กับกี่งานก็ไม่รู้วะ
สองไร่สองงานได้สองวาน
สองไร่สองงานถามลุง
สองไร่สองงาน
น่าจะสองวาน
ไอ้ที่นี่ติดยันต้นมะม่วงเลยมั้ยข้างท้ายนะที่มีบ่ออีกลูกอ่ะ ที่มีบ่ออีกบ่อใช่ไหม
ไหนเนี่ยนะเขตบ่อเนี่ยฮะ
อ๋อเขตบ่อแค่บ่อนี้ใช่ไหม
แค่ เออแค่บ่อนี้
ครับเขตบ่อนี่ก็
ไอ้บ่อข้างท้ายไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่
ไปติด
อ๋อ
เนี่ยติดเนี่ย
ชลประทานนะ
อ๋อครับผมครับ
ของเราเนี่ย
เนี่ยติดเนี่ย
ที่วิทย์อยู่
ครับ
ชลประทาน
ครับ
แล้วเนี่ย
อ่านี่เป็นห้องครัวครับ ข้างนู้นจะเป็นทุ่งนาอากาศถ่ายเทสะดวก
ใช่อากาศ
ครับผม
น้ำไหลเท้าถ่ายเทออกได้
ครับผม
อากาศดี
น้ำไม่น้ำไม่ตัน
ครับ
เลี้ยงปลาดี
ก็สนใจก็โทรมาได้ครับที่ศูนย์แปดหนึ่ง
เลี้ยงปลาดีอืม
ศูนย์แปดหนึ่ง แปดห้าเจ็ด หกเก้าสามสามผมชื่อนกครับ
ไอ้เบอร์มึง
ครับ ราคาก็ จะถูกจะแพงก็มาคุยกับป้านีแกอีกทีนะครับ
บอกไปเถอะ
อันนี้เป็นบ้านอีกหลังหนึ่ง
บ้านสองหลัง
บ้านทั้งหมดสามหลังครับ แต่ป้านีเขาจะ
ขอหลังหนึ่ง
ขอไว้หลังหนึ่ง แกจะรื้อ
หลังไม่ดีหรอกหลังที่ดีนะให้
ฮะ หลังหลังดีๆ แกจะให้สองหลังก็คือหลังดีๆ หลังคาสีแดงหนึ่งหลัง แล้วก็หลังที่มีห้องครัวนะครับ อีกหนึ่งหลัง ส่วน ห้องนี้
หลังนั้นจะไปใส่ของ
หลังนี้ป้าแกจะรื้อไปทำเป็นห้องเก็บของ นะครับ
ลุงขอเบอร์โทรศัพท์ลุง
ที่อยู่ห่างจากเสาไฟฟ้าแรงสูง ประมาณสัก ร้อยเมตรได้ครับ
อ๋อเดี๋ยวให้มันดู
อากาศถ่ายเทดีสะดวกมากฮะ หายใจโล่ง
น้ำก็ถ่ายเทได้สะอาด
มองข้างท้ายเห็นภูเขาอยู่ลิบๆ ไว้มองพระอาทิตย์ตกดินได้ครับ ต้นมงต้นไม้ต้นมะม่วงครึ้มร่มเย็นสบาย สำหรับคนที่ชอบ
ชอบจังเลยป้าเนี่ย
พักผ่อนหย่อนใจครับ ซื้อไว้ เป็นบ้านสวน
เก็บไว้ป้านี้อะ
เลี้ยงปลาตกปลากันวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็มานั่งตกปลากันได้ครับ กางเต็นท์นอนได้สบายครับตรงนี้
สบาย
ฮะ ป้าก็ยืนยันครับว่าสบาย
สบายมากมองมาเห็นบรรยากาศแล้วซื้อป้าชอบเลย
<laughs>
แต่เป็นกายตอนนี้ว่าป้าอยู่คนเดียวแล้วก็ลุงเขาก็
อืม ฮะป้าแกอยู่คนเดียวครับ แกก็เลยต้องขายตรงนี้ไปเพื่อจะ ได้ไปอยู่กับลูกกับหลานที่กรุงเทพ ครับผม อ่า แค่นี้นะครับ จบแค่นี้ครับ สนใจโทรมาครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด หก เก้า สาม สาม ครับ สวัสดีครับ